น้อย
โอ
หรือปวดตั้วเมียจริง
ย โอ
เขาใช้คำว่าคู่
้ย
แล้ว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 ของ
ชีวิต
คู่ชีวิต
เมีย
ของ
คู่ชีวิต
เมียคนที่เมียคนไหน
ของพี่เน่งล่ะ
ของพี่เน่ง
อะไรจะให้พี่เน่ง
แล้วแล้ว แล้วท่าน
อ๋อ
สำ
ประธานคน
เมียคนไหน
สำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แค่นี้
ค่ะ
เขากำลังถ่ายอยู่
นะครับ ไปติดตามทางช่อง
อยาก
อ่ะเดี๋ยวผมทำให้
มาดามจำลองต่อไปนะครับ
ไล่ไปหายายลอง
เป็นแก้วสองใบ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ค่อยบ่กลัวดอกความจริง
เอาพักให้พักให้เมฆนะพักให้เมฆนะ
คุณพี่ไม่กลัว
จะคุยกันเมฆเมฆ
ไปเอาไปเก็บ
เดี๋ยวไปวัดกัน ไปไปคุณไปเอาของให้เขาก็ได้แล้วคุณกลับมาตรงนี้นะ
เอาของของก่อน ไม่กลับ
เอาทำไมคุณไม่
เอา
เราเลย
กลับอ่ะ
ลุงจิมค่าคอมฝากไว้ที่
เอายังไงเขานัดกันยังไงเนี่ยนัดกับลุงเหรอ
ไม่ได้นัดจริง ๆ
ไม่ได้นัด
จริงๆพูดจริงสัตว์จริงเลยนะ
แล้วทำไมรู้วันรู้อะไร
ไม่ได้
นี่เห็นไหม
ทำไม
มาพร้อม
นัดค่ะ
ขนาด
กันทุกคนโดยไม่
ซองค่าคอมมาให้
ขนาดลุง
ได้มาตรหมาย
ลุงแจกเฉย
จิมยังไม่รู้ยังคิดว่านัดเลยจริง
จะนัดได้ไงสามสี่คนมายังตะลึงตังงังใส่กันอยู่เลย
ๆนะ
อือหือ
จริง ๆ นะ ไม่ได้เรื่องแบบไม่ได้เฟก
แต่ว่าวัดท่านศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ไม่ได้มี ไม่ได้มีมิติอะไรทั้งสิ้นนะมาโดย
หลวงปู่
หนูอะลุง
บอสตั้งมาส่งหนู
หนูอะขาเลาะมา
อืม
หนูขาเลาะมาจากขอนแก่น แล้วมาร้อยเอ็ดเมื่อวานมาประชุมงาน จะทำงานให้ศิลปินทำรถแห่หมอลำกรให้
ครับ
จะไปไหนก็จะไปไหนก็ส่งไทม์ไลน์เข้าไปในไลน์มาดี้หน่อย
ผู้เฒ่า เอ้า
อ๋อแต่เจะของไปยังบ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ของผมเนี่ยมันผม
อ๋ออ๋อที่ที่เพิ่นไปผัดผู้อ่า
บอแมนมามาดาม
เขาเรียนสารผู้
มาดามคือ คือเขาเป็น
สปอนเซอร์
เขาเป็นเอ่ออะไรแบรนด์แล้วไง เขาจะไปไหนมาไหนเขาต้องบอกกล่าวให้ให้บริวารรอบข้างที่เขาขายให้อยู่
อ่า
เขาจะรู้ว่าคุณไปไหน อันนี้ของผมไม่มีแบรนด์ไม่มีอะไร
อืม
ผมจะไปไหน ผมไปเลยแต่นี่มันเป็นวันเดียวกันโพะโอ้โห
เอา มันเป็นวันเดียวกันอย่างนี่
ไม่ถ้าถ้า
คอเกือบ
ขนี่ขนาด
ถ้าเกิดว่ารู้ว่าลุง
หัก
ขนาดพี่ไม่บอกว่าพี่อยู่เชียงใหม่นะ
ไปน่ะบอสจะรับรองจะให้ไปเที่ยวจะให้ไป
คอ คอเกือบหัก
อืมจะมาเลี้ยงข้าวบอสว่าอยู่
โอ
เออดีแล้วล่ะลุงแส้
ว้า
ยไม่ได้
ดงว่าลุงอะดวงแข็งที่หนูไม่ไปเลี้ยงข้าวลุงอะ
อ่า
บอกไม่เลี้ยงข้าวก็ไม่ไป
ถ้าหนูไปเลี้ยงข้าวลุงลุงอาจไม่มีชีวิต
ไม่ไปเพราะว่าผมไปซื้อรถ
พอดีกลับมาจะทำบุญจะไปใส่
ไปซื้อรถขายรถ
เหรอ
จะไป
ไปซื้อรถ
ใช้
ครับ
เสร็จแล้ว
สิทธิ์แล้ว
ครับ
ซื้อที่เชียงรายเสร็จแล้วผมก็ไป
เพราะว่าบ่ายสามโมงนู่นเขาปิด
อ๋อพิธีสามโมง
หาหลานที่เชียงใหม่
โอ
บ่ายสามโมงเขาปิด้หีบ
แล้วก็ไปลำปางลำพูนไปเรื่อย ไปเจอ FC อยู่ลำพูนพาขี่ม้าอีก
อืม
เออ
ไปเหลียงซานไปเขาค้อไปทับเบิก
ขาเลาะว่าสัน
ก็ขากลับมาครับ โอ้โหกลับมาได้ไงเบรกเบิก
ไปกับใครอ่ะไปกับใคร
แตกหมดเลย ไปกับผู้ดูแล
โอ้ดูแล
เออ
มันคือใคร
โอ้ยมาดามลองมันออกไปแล้วนะมาดามลอง
เราถามแบบจริงจังมากมันคือใคร
มันไม่ถาม มันคือใครที่ไอ
มันคือใครหนูจะไปสั่ง
มันคือเผือกเจ้าก็ตอบแบบนี้เอ
มันคือเผือกเออ
มันคือเผือกแล้ว
อ
โอ้ย
แล้วมันสับปะหลังจะไปจัดการเผือกทันที
เอาเถอะ
เพราะมีการแข่งแย่งตำแหน่งกันแล้วค่ะ
เอาเถอะเอาเถอะ
เอาไม่ได้เลยนะ
เอาเถอะ
เราต้องมีการแข่งแย่งกันแล้วค่ะ
โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าเดียว
พี่เหน่งสบายดี
สบายดีครับสบายดี
โอ้พี่แดงแบบสบายแสนสบาย
ผมสบายสบาย
สบาย
โหล
สบายมาก
เดือนหน้าใช่ไหมไปเที่ยวน่ะมิถุนาใช่ไหม
พี่เหน่งไปเที่ยวไหน
เอ่อกรกฎา
เยอะเลื่อนอีกแล้ว
ไปเที่ยวไหน
เอ่อที่บ้านแม่เมียครับฟินแลนด์ครับ
อ๋อฟินแลนด์
ประมาณ
กรกฎา
สามเดือนนะไปสักสามเดือนเด้อเจ้าไปสามเดือนแล้วเดี๋ยวจะส่งค่าค่าเครื่องบินกลับมา
อ่า
โอ้ผมไปครึ่งเดือน
เออ โอ้สามเดือน
อืม
แต่เมย์ไม่รู้เมย์ไม่รู้ครับ
เลย ฮะ
เมย์อาจจะครึ่งเดือนหรือว่าเดือนหนึ่งก็ไม่รู้
อ๋อหมายถึงเมย์เมย์ยังไม่กำหนด
อ๋อหมายถึงว่าพี่เน่งนะทำ
ผมน่ะชัวร์ครึ่งเดือน
จะคิดว่าจะไปครึ่งเดือนอ๋อ
แค่ครึ่งเดือนพอ
แต่เมย์อาจจะขยาย
ครับ
แต่มันไปเจออากาศดีๆ อะไรดีๆ อะไรมันขึ้นห่วย มันบ่แน่เนาะ
เออ
อะไรขึ้นลุง
โอ้ย
อะไรอะลุง
อะไรขึ้น
อะไรขึ้น
อะไรมันขึ้น
เอออ่ะทุกอย่างมันขึ้นหมด
ของขึ้นเหรอ
เออเรื่องมัน
เลย เออ
ของขึ้น
ขึ้น
เออลุงจิมนี่พูดพูดคือคลุมเครือนะ
ฟินแลนด์มันอากาศดีไม่ใช่บ่
เอ๊ะลุงเนี่ย
เอาอะไรเขาเอาอะไรมาแจกกันเนี่ย
สมควรจะทัวร์ลงแล้วเราเนี่ย
แก้วเอาแก้วไว้ให้ผมแก้วของ
ฮะ
แก้วของพี่เหน่งพี่
ผมแก้วผม
แล้วทำไมผมยัง
เหน่งได้จับ
จับรางวัลได้
ไม่ได้อ่ะ
ฉลาก
พอดี
มันไม่ได้เพราะว่านี่ของของ FC เขาให้เขาจับชิงโชคของ
เอฟซีเขาให้มา
จับฉลากโดน
ของมั่งมีจับฉลากจ้ะ
ครับ
เออมันแปลกมากนะวันเนี้ย
มัน
แปลกมากครับ
มันมารวมกันได้จะใด
เนี่ยไม่ได้นัดหมาย
เป็นวันดีวันที่เจ็ด
นึกถึงไอ้นั่นเลย อะไรนะที่พัดอะไรนะ
แล้ว
วันเพ็ญเดือนสามอ่ะ
เอาเอาขึ้นสิ วันอะไรนะ วัน
แล้วแล้ว
วันมาฆบูช
มาฆบูชา
บูชา
แล้วเข้าไปข้างในมาใช่ไหมครับ
า
ไม่ได้เข้าไหนเลยลุงมาเนี่ยหนูไม่กล้าเข้าหรอกหนูเกรงใจเขา
อันนี้บปูอันนั้นนะ
ไม่น่าเข้านะแกนั่งอยู่นะ
ปูอันที่
ใคร
ลุงนั่งอยู่นั่น
กิน
ครับ
ปูอะไรนะ
นั่งกับย่าอาชีกับแม่ผู้ใหญ่
ปูอังกะหานะบอก
น่าเข้านะ
ปูนะ
เหรอ
ครับบรรยากาศน่าเข้า
แต่เมื่อกี้แกอยู่ในบ้านแกออกมาแล้วใช่ไหม
เออไปนั่งอยู่นะอยู่
ใคร
เพิ่ง
ไม่หรอกเมื่อ
ข้างในนะ
ออกมา
กี้เมื่อกี้เช็คเรตติ้งมาดามว่าเขาอาบน้ำอยู่
ใช่ใช่
ไม่ไม่ออกมาแล้ว
เรื่องของเรื่องเราก็เลยไม่เข้าตอนนั้น
มาแล้ว
เมื่อกี้ตอน
มาเลย
มาแล้ว
ที่ตำรวจมาก็ยังอยู่ในห้อง
เอาไป
ไป
ไป
บรรยากาศดีเลย
ไปเอาเงินให้เขา
ผมเอาทุเรียนไปฝากแล้วเมื่อกี้นี่
เข้าไปเล่นครับ
ไปได้แต่ว่าเมื่อกี้ว่าจะเข้าอยู่เนื่องจากว่าเกรงใจคือเช็คว่ามาดามว่าเขาอาบน้ำ
มันอาบน้ำเมน
เอาเคลียร์เคลียร์ให้ผมหน่อยนะ
อยู่
เคลียร์ให้ผมหน่อยนะครับ
ลุงจะกลัวทำไมเนี่ย
เขารู้หมดแล้วล่ะ
เออคำพูดของลุงมัน
บ่เกี่ยว
เออ
ต้องศักดิ์สิทธิ์กับคนอื่นดิ
เกือบหัวใจวาย
เออมันมันไม่เป็นเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นได้เสมอนะเนี่ย
ครับที่
เออ
ก็อย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยถ้าพี่คุณอ้อมหรือลีอามาเจอกันเนี่ย
บ้านกกอก ครับ
ทุกคนอาจคิดว่าแบรนด์รวมหัวกันมาเปล่า มาหัวใครหัวมันบังเอิญมันมาชนกันเฉยๆ <laughs> ขำว่ะ
ขำเนาะ
ขำ
มาดามลองก็ไปถ่าย MV ก็
อ้าเมื่อกี้นี่
โอ้โห
อะไรคะ
พี่จิมมี่รถหันกล้องไปทางผู้
เอ้า
โอ้ตายแล้วเจ้า
หันหนังหันไปทางไหน
ผู้หันไปอะไรอยู่นั่นน่ะ
เอา
ป๋า.